กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตวันนี้เราก็มากับทุนเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนะพ่อหนุ่มพ่อชายมาขออนุญาตไปที่ bet สิบบาทก่อนเลยก็แล้วกันนะวันนี้เรามาทุนเยอะหน่อยนะเรามาเกือบพันหนึ่งพันแหละขาดสิบบาทก็พันหนึ่งละมาสิบบาทดีกว่า ยังไงพ่อหนุ่มพ่อชายโอ้ เออยิบฟฟองหนึ่ง อืมไม่ได้ว่ะพ่อหนุ่มพ่อชาย แต่อะไรดูพ่อหนุ่มกูเงียบนะสามช่องแรก สามช่องแรกไม่มาว่ะ เอ้ยยังไงโอ้โหแต่เสียดายเมื่อกี้มาแล้วนะสองน่าจะมาอีกสักฟองหนึ่งอะ แม่ดูแล้วมาครึ่งฟอง นะแน่ไงทีละฟองเออ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้ไหลไปจังหวะนี้สามช่องแรกไม่มีโอ้โหไม่ได้มาตามนัดว่ะสาม โอ้โหพระเจ้าชายกูยังไงจังหวะนี้ห้ากลมโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฟองหนึ่งพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม โอ้โหเหี้ย โอ้โห เสียดายน่าจะแบบจะ กำลังจะแบบเออมันไหลกว่านี้อีกดิหรือแม่ก็มึงก็เอามาอีกสักฟองหนึ่งนี่ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายกูมา โอ้โห มายังไงจังหวะนี้ห้ากลมเลยไหลไปหนึ่งทีแล้วอืมภาษาจีนสีเขียวมันไม่ได้วะ ลุ้นยากเลยภาษาจีนสีเขียว ยังไงยอดชายยังไงยอดเจอยังไงยอดชายมาเลยจังหวะนี้มาแล้วพ่อหนุ่มพ่อยอดชายกู มา เอ้ยดอกแรกยังไงพ่อหนุ่ม ดอกแรกเกลือ ดอกสองไม่เกลือว่าจังหวะนี้ได้ไหลสองขีดไปหนึ่งทีแล้ว โอ้โหแล้วก็หมดเลยสัตว์ มา มาจังหวะนี้วายสามตัวกับภาษาจีนสีเขียวของเขาแล้วก็วายคูยังอยู่กับเขาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหมาเฉยโอ้โหนึกว่าจะไม่เข้านะภาษาจีน โอ้โหภาษาจีนสองสีอ่ะ เฮ้ยโอ้โหพระเจ้าชายมาเฉยเลยวะ โอ้โห ยังไง ห้ารอบยังไง ยังไงล่ะพ่อหนุ่มวายสามตัวอย่างนี้ภาษาจีนสีเขียวหน่อยอือหือไม่ได้ ภาษาจีนสีเขียวน่าจะมาเสียดายไม่ได้ มายังไงพระเจ้าชายห้าขีดห้าขีดได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วห้ากลมสองสองขีดก็ได้นะ สองขีดน่าจะมานะเมื่อกี้แต่สวยจัดเลยสองขีดไม่สุดแถวสุดแนวขาดแค่ช่องแรกตัวเดียว โอ้โห หมดแล้วว่ะมา โอ้โหพระชายเท่าไหร่ เฮ้ยหกร้อยหกร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะก็โอเคขออนุญาตขยับเบ็ดนิดนึงนะไปยี่สิบเลยดีกว่า เอ้ยไอ้หนุ่ม ไม่ค่อยนานๆนานๆจะเอาทุนมาเยอะทีวะไอ้เหี้ยไม่เอาว่ะวันนี้ ขอสักหมื่นหนึ่งมาพ่อเจ้าชายมามาพ่อเจ้าชาย มา ไม่ไหลอีกหัวคุย เอ้ย มาพ่อหนุ่มขอแปดฟองดิโอ้โห มาไม่แปดฟองอ่ะประยุทธ์ยังมาแปดปีเลยมึงโอ้แปดโอ้โหเฮียห้า ห้าขีดนึกว่าห้าขีดจะเข้านะเมื่อกี้นะโอ้โห ยังไงชาย เอายังไงชายมาเฉยเลยพ่อหนุ่มสองกลมได้ไหลแล้วสาม สามอืมสามอะไรวะไม่มีคู่เลยสัตว์สามต้องขาดอีกทั้งสองตัวโอ้โห แต่จะร้องหาสามตัวอื่นแม่งก็ไม่มาเลยไม่เหี้ยโอ้โหเว้ยไอ้หนุ่มสองสองไม่มี ยังไงชาย สองขีดได้ไหลไปจังหวะนี้สองกลมไม่มีโอ้โห มาห้ากลม ไม่มี โอ้ยโอ้โหโอ้โหชายโอ้โหชายยังไงชายยังไงยังไงหนุ่มยังไงพ่อเจ้าชาย โอ้โห เฮ้ย สองกลมไปสองกลมกับสามมาจังหวะนี้แล้วห้าโอ้โห ห้าช่องแรกไม่มีว่ะเสียดาย โอ้โหน่าจะมาไปห้าช่องแรกนะอะไรวะ โอ้โหมามายังไงมายังไงหนุ่ม เอามาอืม โอ้ยชายมึงจะแตกมันแตกนิดเดียวแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็โอ้โห สภาพวายคู่มาอย่างนี้หมดไปหนึ่งทีแล้วภาษาจีนสองสี่เอ้ย อะไรต่อเฮ้ย โอ้โห เชี่ยโอ้โหภาษาจีนสองสี่โคตรเอาไอ้สัตว์ โอ้โห มาหนุ่มยังไงมาหนุ่มยังไง ไออืมไอหนุ่มแม่งไม่มาว่ะไอหนุ่มไอหนุ่มไอหนุ่ม ฟองหนึ่งไอหนุ่มอือไอหนุ่มแม่งไม่ให้กูว่ะไอสัตว์ โอ้โหเรียกไอหนุ่มไม่ให้ต้องเรียกไอชายใช่ไหม โอ้โห ห้าขีดไม่ได้โอ้โหเว้ยแล้วมึงมาทั้งมะเขืออะไรก็รู้ได้ฟองมาแค่ฟองเดียวนะ มาจังหวะนี้ไหลไปจังหวะนี้ห้าขีดได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วห้าโอ้โห น่าจะมีห้ากลมช่องแรกว่ะน่าจะได้มีวายอีกตัวหนึ่ง โอ้โห แล้วก็เลยไม่ไหลเลยทีนี้ไอ้เหี้ย สภาพ ยังไงพ่อหนุ่มยังไงหนุ่มยังไงพ่อหนุ่มยังไงโอ้โหอย่าเกลือนะพ่อหนุ่มนะอย่าเกลือนะพ่อหนุ่มนะสอง สองไม่มาว่ะ สองอะไรไม่มี มาใช้มาดิมาหน่อยยอดชายมาหน่อยยอดชายจังหวะนี้ห้ากลมไม่มี โอ้โห เกินไปเองก็จะเกินไปทิศ โอ้โหมายังไงมายังไงมา โอ้โหเฮียเท่าทุนแล้วไอสัตว์ สภาพปั่นไม่ขึ้นเลยหัวควย โอ้โหเหมือนจะขึ้นนะเหมือนจะดีเหมือนจะขึ้นมา มาถึงมา มาไอสัตว์มามึงไม่มาตอนนี้มึงจะมาตอนไหนมา โอ้โห ยังไง ดอกแรกเรือ สองเรือ อาสามไม่เรือว่าจังหวะนี้ห้าขีดได้ไหลกับสองล้มไปหนึ่งทีแล้วสองขีดโอ้โหไม่มี สองขีดน่าจะมาช่องสอง ยังไงสอง สองวายแล้วก็หนึ่งวายแล้วก็ไหลไหลห้าแล้วก็ไหลโอ้โหไหลยังไหลอยู่มา โอ้โหเว้ยว่าไม่ได้นะพ่อหนุ่ม มา หารอบสุดท้ายยังไง โอ้โหสองรอบแล้ว ไอสัตว์รอบสุดท้ายอย่าบอกไอเหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งปั่นไม่ขึ้นเลยไอสัตว์ สภาพ โอ้โห ไม่ไหวไอ้เหี้ยโอ้โห มันเหมือนจะปั่นขึ้นนะอะไรวะ ไปไปประมากูเหลือเท่าทุนไปไปประมากูเงินกูจะลด ไอสัตว์เอ้ย โอ้พักก่อนดีกว่าทุกคนพอก่อนดีกว่าหากใครชื่นชอบคลิปนี้หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม โอ้ไม่ไหวจริงไม่ไหว